วันนี้เราจะพาทำข้อสอบ O-NET เรื่องความน่าจะเป็นนะคะ จากโจทย์ข้อที่ 1 ตารางแสดงจำนวนลูกปิงปองสีส้มและจำนวนลูกปิงปองทั้งหมดในถุง 5 ใบ ถุงใบที่ 1จำนวนลูกปิงปองสีส้มทั้งหมด 50 ในจำนวนลูกปิงปองทั้งหมด 75 ค่ะ ถุงใบที่ 2จำนวนลูกปิงปองสีส้ม 55 ในทั้งหมด 66 จำนวนที่ 3 60 ในจำนวนทั้งหมด 80 ถุงใบที่ 4 ลูกปิงปองสีส้ม 66 ในทั้งหมด 77 ถุงใบที่ 5 สีส้ม 80 ในทั้งหมด 100 ค่ะ การสุ่มหยิบลูกปิงปอง 1 ลูกจากถุงใบใด มีโอกาสได้ลูกปิงปองสีส้มมากที่สุด วิธีทำนะคะ ความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ลูกปิงปองสีส้ม สูตรคือจำนวนลูกปิงปองสีส้มในถุง หารกับจำนวนลูกปิงปองทั้งหมดในถุง ต่อไปเราก็จะหาความน่าจะเป็นของแต่ละถุงโดยถุงใบที่ 1 มีลูกปิงปองสีส้ม 50 ลูกในจำนวนลูกปิงปอง 75 ลูก แล้วก็จะหารโดยใช้แม่ 5 ค่ะ 50 เป็น 50 55 เป็น 75 5 2 10 5 3 15 แล้วก็จะได้ความน่าจะเป็นของถุงใบที่ 1 ได้เท่ากับ2ส่วน3ค่ะ ถุงใบที่ 2 3 หรือ 4 ก็จะใช้สูตรความน่าจะเป็นนี้ทั้งหมดค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ความน่าจะเป็นที่มีโอกาสเยอะที่สุดโดยเป็นถุงใบที่ 4 ค่ะ จากโจทย์ข้อที่ 2 ผลการสำรวจขนาดของเสื้อยืดสำหรับนักเรียนชั้นม.6 จำนวน 250 คนเป็นดังนี้ ขนาด S 28 คน ขนาด M 96 คน ขนาด L 73 XL 39 และ XXL 14 รวมเป็น 250 ถ้าสุ่มเลือกนักเรียนกลุ่มนี้มา 11 คน ความน่าจะเป็นที่นักเรียนคนนี้จะสวมเสื้อยืดขนาด M หรือ XL จะเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำนะคะ เหตุการณ์ที่เราสนใจในที่นี้ก็คือ การสวมเสื้อยืดขนาด M หรือ XL โดย M มีขนาด 96 XL มีขนาด 39 รวมทั้งหมดเป็น 96 บวก 36 เราก็จะได้เท่ากับ 135 ค่ะ เลือกมา 1 คนก็ได้เท่ากับ 135 เหตุการณ์ เหตุการณ์ทั้งหมดคือการที่เราเลือกคน 1 คนออกมาจากคนทั้งหมดได้ 250 เหตุการณ์ จะได้ความน่าจะเป็นที่ต้องการจำนวนเสื้อขนาด M และ XL ทั้งหมดก็คือ 135 หารด้วยจำนวนทั้งหมดคือ 250 ดังนั้น 135 หารด้วย 250 จะได้ความน่าจะเป็นที่นักเรียนสวมเสื้อยืด M หรือ XL ก็จะได้เท่ากับ 0.54 ค่ะ จากข้อที่ 3 ต้องการจัดที่นั่งให้ผู้ใหญ่ 3 คนกับเด็ก 4 คน เดินทางด้วยรถยนต์ 7 ที่นั่งโดยคนขับต้องเป็นผู้ใหญ่จะมีวิธีการจัดได้กี่วิธี อันนี้เป็นการวาดรูปล่างๆเป็นตัวอย่างค่ะ วิธีทำขั้นตอนที่ 1 เลือกคนขับได้ 3 วิธี เพราะต้องการให้คนขับเป็นผู้ใหญ่ ในที่นี้มีผู้ใหญ่จำนวน 3 คน จึงเลือกคนขับได้ 3 วิธี ขั้นตอนที่ 2 เลือกผู้นั่งตำแหน่งที่ 1 ได้ 6 วิธี มีคนทั้งหมด 7 คน ไปเป็นคนขับ 1 คน จึงเหลือผู้นั่งตำแหน่งที่ 1 ได้ 6 วิธีค่ะ และขั้นตอนที่ 3 4 5 6 7 ก็จะมีจำนวนผู้นั่งของตำแหน่งนั้นๆ ลดลงไปขั้นตอนละ 1 วิธี ก็จะได้ตามนี้ค่ะ ดังนั้นจะได้จำนวนวิธีทั้งหมด 3 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ก็จะได้เท่ากับ 2,160 วิธีค่ะ จากข้อที่ 4 นะคะ อันนี้จะคล้ายกับข้อ 3 เลย ในการเขียนเลข 3 หลักจากเลขโดด 1 ถึง 7 โดยที่เลขโดดในหลักทั้ง 3 ไม่ซ้ำกันเลย จะมีวิธีแสดงจำนวนคี่ได้กี่จำนวน อันนี้วาดรูปคร่าวๆนะคะ ขั้นตอนที่ 1 สร้างหลักหน่วยได้ 4 วิธี เราสร้างหลักหน่วยก่อน เพราะโจทย์ต้องการจำนวน 3 หลัก โดยเป็นเลขคี่ก็จะได้เลขโดดใน 1 2 3 4 5 6 7 ที่เป็นเลขคี่ 4 จำนวนก็คือ 1 3 5 7 ค่ะ ดังนั้นจึงสร้างหลักหน่วยได้ 4 วิธี ขั้นตอนที่ 2 สร้างหลักร้อยได้ 6 วิธี เพราะมีเลขโดด 7 จำนวนนำไปสร้างหลักหน่วยแล้ว 1 ตัวจึงเหลือเลขโดดที่นำมาสร้างหลักร้อยได้ 6 วิธี ขั้นตอนที่ 3 สร้างหลักสิบได้ 5 วิธี เพราะเลขโดดถูกนำไปสร้างหลักหน่วยและหลักร้อยแล้ว 2 ตัว ทำให้สามารถสร้างหลักสิบได้ 5 วิธีค่ะ ดังนั้นจะได้เลข 3 หลักจากเลขโดดโดยทั้ง 3 หลักไม่ซ้ำกันเลยทั้งหมด 4 คูณ 6 คูณ 5 ก็จะได้เท่ากับ 120 วิธี จากโจทย์ข้อที่ 5 นะคะ มีกล่อง 2 ใบ แต่ละใบมีลูกบอลหมายเลข 1 2 3 4 และ 5 อยู่อย่างละลูก ถ้าสุ่มหยิบลูกบอล 2 ลูกจากกล่องทั้ง 2 ใบนี้ กล่องละลูก และความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลหมายเลขต่างกันเท่ากับเท่าไหร่ วาดรูปคร่าวๆดังนี้นะคะ ข้อนี้เราจะใช้สูตรความน่าจะเป็นโดยมีสูตรว่า PE เท่ากับ NE หาร NS เรามาหา NS ก่อนนะคะ NS ก็คือจำนวนทั้งหมดที่เป็นไปได้โดยเราจะสุ่มหยิบลูกบอลจากกล่องที่ 1 ก่อน จะได้ทั้งหมด 5 ลูกค่ะ สุ่มหยิบจากกล่องที่ 2 ก่อน สามารถหยิบลูกบอลได้อีก 5 ลูกค่ะ เราก็จะคูณ 5 ไป ต่อไปคือการหา NE NE ก็คือ ความเป็นไปได้ที่หยิบลูกบอลและได้หมายเลขต่างกัน โดยสุ่มจากกล่องที่ 1 จะได้จำนวน 5 ลูกค่ะ และเมื่อสุ่มกล่องที่ 2 จะได้จำนวน 4 ลูก ก็จะเขียนคูณ 4 ไปนะคะ เพราะห้ามหยิบได้หมายเลขซ้ำกับกล่องที่ 1 จึงได้ 4 วิธี เราหาเลขค่ะ เราก็จะได้ 20 ส่วน 25 แล้วเราก็จะเอาแม่ 5 หารนะคะ 5 5 4 20 5 5 25 อุ๊ย ขอโทษค่ะ 5 4 20 5 5 25 นี่คือคำตอบค่ะ ความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลหมายเลขต่างกันคือ 4 ส่วน 5 ขอบคุณค่ะ